ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดทำธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมโดยในเรื่องนี้นะครับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดทำธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสแลกธนบัตรไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดีโดยธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดทำธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทจำนวนสิบล้านฉบับ นะครับแล้วก็ธนบัตรได้รับการออกแบบเป็นแนวตั้งเพื่อให้พระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีความโดดเด่นงดงามมีความพิเศษแตกต่างจากธนบัตรหมุนเวียนทั่วไปนะครับแล้วก็ได้จัดพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงบนวัสดุพอลิเมอร์เพื่อให้มีความทนทาน รวมทั้งมีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงอย่างครบถ้วนนะครับสำหรับธนบัตรที่ระลึกนี้เนี่ยสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับคุณผู้ชม นำไปใช้ได้ตามกฎหมายโดยจ่ายแลกในราคาฉบับละหนึ่งร้อย พร้อมกันนี้ธนาคารยังได้จัดทำแผ่นพับสำหรับธนบัตรที่ระลึกดังกล่าวสองล้านชุดเพื่อจำหน่ายในราคาชุดละสิบบาท โดยรายได้จากการจำหน่ายจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จ ถวายโดยเสด็จพระราชกุศล ตามพระราชอัธยาศัยโดยประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อขอแลกธนบัตรที่ระลึกได้ที่ธนาคารพาณิชย์ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ